ค่ะ ก็จะแบ่งบรรจุไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นการแบ่งบรรจุวุ้นเส้นค่ะเนาะวุ้นเส้นที่เอามาเนี่ยเป็นก้อนเนาะค่ะเฮาก็จะมาเห็นมือก็จะขึ้นอีกแบบนึงเนาะอ่าตามหน้าฟีดเท่านั้นไหมคะสังเกตว่าค่ะเพื่อนๆเนาะสองมือสามมือมันนี่ก็เป็นอีกแบบนึงเป็นแปลกๆนะคะค่ะเพิ่นจะปรับเปลี่ยนไปไปทุกมือเนาะ สังเกตเบิ่งค่ะบาจ้าบ่ให้การโยงเนาะค่ะหรือการแตะเพื่อนๆในในไลฟ์สดเนาะค่ะแต่ก็จะเป็นการทักทายกันไปได้คือเก่าเนาะ ตาค่ะเพิ่นจะปรับเปลี่ยนไปไปทุกมือเนาะ สังเกตเบิ่งค่ะ งานทุกงานเนาะ มี จ้าทักทายเพื่อนๆยามเช้าค่ะ <laughs> อีกหนึ่งนาทีของยายไล่ค่ะตื่นมาเนาะค่ะเพิ่นจะปรับเปลี่ยนไปไปทุกมือเนาะ สังเกตเบิ่งค่ะ มีมีมูลค่าของเพิ่นเนาะค่ะงานทุกงานใส่ใจรายละเอียดค่ะเนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกถุงก็จะขึ้นอยู่ต่อการ หยิบจับทุกอย่างเนาะค่ะงานทุกอย่างถ้าใส่ใจก็คือประมาณนี้แหละค่ะเนาะ ค่ะยายไล่สังเกตเบิ่งเนาะอ่า ตามค่ะเนาะเฮาตาม เอ ไอ ค่ะเพื่อนๆตามได้ทุกอย่างค่ะทุกอย่างทำงาน ตามหน้าที่แล้วเฮาก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะค่ะแต่บ่ให้การโยงเนาะค่ะหรือการแตะเพื่อนๆในในไลฟ์สดเนาะ ค่ะแต่ก็จะเป็นการทักทายกันไปได้คือเก่าเนาะ ตันเฮายากง่ายประมาณใดค่ะเพราะว่าชีวิตในแต่ละวันเนาะมันไม่ได้ลงล็อกอย่างที่เราคิดเนาะ ชีวิตแต่ละวันจะพบเจอหลายๆอย่างตื่นเช้ามาลืมบ่ได้ก็คือคุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละค่ะเนาะช่องนั้นเข้าไปต่อการ หยิบจับทุกอย่างเนาะค่ะงานทุกอย่างถ้าใส่ใจก็คือประมาณนี้แหละค่ะเนาะ ค่ะยายไล่สังเกตเบิ่งเนาะอ่า ตื่นเช้ามาลืมบ่ได้ก็คือคุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละค่ะเนาะช่องนั้นเข้าไปอย่างค่ะบอกว่านั่งอยู่ข้าง ตรงนี้จะเป็นไอ้เมื่อก่อนจะเฮ็ดเป็นปั๊มน้ำมันมือหมุนนะไหมคะตรงนี้ก็เลยปิดไว้เนาะก็เลยนั่งมือก็จะขึ้นอีกแบบนึงเนาะอ่าตามหน้าฟีดเท่านั้นไหมคะสังเกตว่าค่ะเพื่อนๆเนาะสองมือสามมือมันนี่ก็เป็นอีกแบบนึงเป็นแปลกๆนะคะอย่างค่ะบอกว่านั่งอยู่ข้าง ตรงนี้จะเป็นไอ้เมื่อก่อนจะเฮ็ดเป็นปั๊มน้ำมันมือหมุนนะไหมคะตรงนี้ก็เลยปิดไว้เนาะก็เลยนั่งนี่เป็นวุ้นเส้นค่ะพี่น้องคะเอามากระสอบใหญ่ๆแล้วก็มากรอกใส่ถุงเนาะค่ะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการหยิบจับเนาะต่อการ หยิบจับทุกอย่างเนาะค่ะงานทุกอย่างถ้าใส่ใจก็คือประมาณนี้แหละค่ะเนาะ ค่ะยายไล่สังเกตเบิ่งเนาะอ่า ค่ะภาพนิ่งหรือข้อความก็ใส่ไปค่ะเนาะมีโพสต์มีคลิปกับช่องนั่นแหละค่ะคุณคิดอะไรอยู่เนาะค่ะอ่า ทุกไอเป็นบอกสู่เพื่อนๆฟังค่ะ <laughs> ว่าเมื่อก่อนเฮ็ดเป็นปั๊มมีมีมูลค่าของเพิ่นเนาะค่ะงานทุกงานใส่ใจรายละเอียดค่ะเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยค่ะ อ่ะทุกถุงก็จะขึ้นอยู่ไอ้เป็นเว้าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ <laughs> ว่าเมื่อก่อนเฮ็ดเป็นปั๊มจ้ามีมีมูลค่าของเพิ่นเนาะค่ะงานทุกงานใส่ใจรายละเอียดค่ะเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยค่ะ อ่ะทุกถุงก็จะขึ้นอยู่กับอ่าน้ำหนักนะคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับน้ำหนักเนาะค่ะยายไลจะรับมาเป็นถุงใหญ่แล้วก็มาแบ่งบรรจุใส่ถุงเล็กๆค่ะ ง่ายค่ะก็จะแบ่งบรรจุไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นการแบ่งบรรจุวุ้นเส้นค่ะเนาะวุ้นเส้นที่เอามาเนี่ยเป็นก้อนเนาะค่ะเฮาก็จะมาเฮ็ดจ้าจ้าตื่นเช้ามาลืมบ่ได้ก็คือคุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละค่ะเนาะช่องนั้นเข้าไปมีมีมูลค่าของเพิ่นเนาะค่ะงานทุกงานใส่ใจรายละเอียดค่ะเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยค่ะ อ่ะทุกถุงก็จะขึ้นอยู่จ้าตื่นเช้ามาลืมบ่ได้ก็คือคุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละค่ะเนาะช่องนั้นเข้าไป งานทุกงานเนาะ มีกับอ่าน้ำหนักนะคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับน้ำหนักเนาะค่ะยายไลจะรับมาเป็นถุงใหญ่แล้วก็มาแบ่งบรรจุใส่ถุงเล็กๆค่ะ ง่ายทุกอย่างก็เฮ็ดทุกมื้อเนาะค่ะจังยายไลจะเวลาเก่าบ่บ่บ่ได้เป็นเวลาเดิมๆค่ะแต่ก็ทำงานแบบเดิมทุกมื้อเนาะขึ้นอยู่กับว่ามื้อนั้นค่ะบอกว่านั่งอยู่ข้างไอ้ตรงนี้จะเป็นไอ้เมื่อก่อนจะเฮ็ดเป็นปั๊มน้ำมันมือหมุนนะแม่คะตรงนี้ก็เลยปิดไว้เนาะก็เลยนั่งตื่นเช้ามาลืมบ่ได้ก็คือคุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละค่ะเนาะช่องนั้นเข้าไป งานทุกงานเนาะ มี งานทุกงานเนาะ มีตามค่ะเนาะเฮาตาม เอ ไอ ค่ะเพื่อนๆตามได้ทุกอย่างค่ะทุกอย่างทำงาน อ่าตามหน้าที่แล้วเฮาก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะค่ะค่ะก็จะแบ่งบรรจุไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นการแบ่งบรรจุวุ้นเส้นค่ะเนาะวุ้นเส้นที่เอามาเนี่ยเป็นก้อนเนาะค่ะเฮาก็จะมาเห็นมือก็จะขึ้นอีกแบบนึงเนาะอ่าตามหน้าฟีดเท่านั้นไหมคะสังเกตว่าค่ะเพื่อนๆเนาะสองมือสามมือมันนี่ก็เป็นอีกแบบนึงเป็นแปลกๆนะคะจ้าค่ะภาพนิ่งหรือข้อความก็ใส่ไปค่ะเนาะมีโพสต์มีคลิปกับช่องนั่นแหละค่ะคุณคิดอะไรอยู่เนาะค่ะอ่า ทุกอย่างก็เฮ็ดทุกมื้อเนาะค่ะจังยายไลจะเวลาเก่าบ่บ่บ่ได้เป็นเวลาเดิมๆค่ะแต่ก็ทำงานแบบเดิมทุกมื้อเนาะขึ้นอยู่กับว่ามื้อนั้นตื่นเช้ามาลืมบ่ได้ก็คือคุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละค่ะเนาะช่องนั้นเข้าไปทุกอย่างก็เฮ็ดทุกมื้อเนาะค่ะจังยายไลจะเวลาเก่าบ่บ่บ่ได้เป็นเวลาเดิมๆค่ะแต่ก็ทำงานแบบเดิมทุกมื้อเนาะขึ้นอยู่กับว่ามื้อนั้นค่ะภาพนิ่งหรือข้อความก็ใส่ไปค่ะเนาะมีโพสต์มีคลิปกับช่องนั่นแหละค่ะคุณคิดอะไรอยู่เนาะค่ะอ่า ทุกค่ะ ก็จะแบ่งบรรจุไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะเป็นการแบ่งบรรจุวุ้นเส้นค่ะเนาะวุ้นเส้นที่เอามาเนี่ยเป็นก้อนเนาะค่ะเฮาก็จะมาเฮ็ดทุกอย่างก็เฮ็ดทุกมื้อเนาะค่ะจังยายไลจะเวลาเก่าบ่บ่บ่ได้เป็นเวลาเดิมๆค่ะ แต่ก็ทำงานแบบเดิมทุกมื้อเนาะขึ้นอยู่กับว่ามื้อนั้นจ้า สังเกตเบิ่งเวลาเฮาเข้าไลฟ์สดเพื่อนบางทีก็เข้าเข้าได้แต่บ่เห็นคอมเมนต์บางทีอ่าตอนนี้ระบบกับอ่าน้ำหนักนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับน้ำหนักเนาะค่ะยายไลจะรับมาเป็นถุงใหญ่แล้วก็มาแบ่งบรรจุใส่ถุงเล็กๆค่ะ ง่ายไอ้เป็นเว้าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ <laughs> ว่าเมื่อก่อนเฮ็ดเป็นปั๊มกับอ่าน้ำหนักนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับน้ำหนักเนาะค่ะยายไลจะรับมาเป็นถุงใหญ่แล้วก็มาแบ่งบรรจุใส่ถุงเล็กๆค่ะ ง่ายค่ะ ภาพนิ่งหรือข้อความก็ใส่ไปค่ะเนาะมีโพสต์มีคลิปก็ช่องนั้นล่ะค่ะ คุณคิดอะไรอยู่เนาะค่ะอ่าจะบ่ให้การโยงเนาะค่ะ หรือการแตะเพื่อนๆในในไลฟ์สดเนาะค่ะ แต่ก็จะเป็นการทักทายกันไปได้คือเก่าเนาะตาจ้าค่ะ เพิ่นจะปรับเปลี่ยนไปไปทุกมื้อเนาะสังเกตเบิ่งค่ะ บางไอ้เป็นเว้าสู่เพื่อนๆฟังค่ะ <laughs> ว่าเมื่อก่อนเฮ็ดเป็นปั๊มด่างค่ะ บอกว่านั่งอยู่ข้างไอ้ตรงนี้จะเป็นไอ้เมื่อก่อนจะเฮ็ดเป็นปั๊มน้ำมันมือหมุนนะแหมคะตรงนี้ก็เลยปิดไว้เนาะก็เลยนั่งเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยบรรจุหนึ่งถุงก็จะประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> เฮ็ดงานไปง่วงไป <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนาะค่ะ ต่อการหยิบจับทุกอย่างเนาะค่ะ งานทุกอย่างถ้าใส่ใจก็คือประมาณนี้แหละค่ะเนาะค่ะยายไลสังเกตเบิ่งเนาะอ่าตื่นเช้ามาลืมบ่ได้ก็คือคุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละค่ะเนาะช่องนั้นเข้าไปค่ะ บอกว่านั่งอยู่ข้างตรงนี้จะเป็นไอ้เมื่อก่อนจะเฮ็ดเป็นปั๊มน้ำมันมือหมุนนะแหมคะตรงนี้ก็เลยปิดไว้เนาะก็เลยนั่งค่ะ ภาพนิ่งหรือข้อความก็ใส่ไปค่ะเนาะมีโพสต์มีคลิปก็ช่องนั้นล่ะค่ะ คุณคิดอะไรอยู่เนาะค่ะอ่าทุกอย่างค่ะ บอกว่านั่งอยู่ข้างตรงนี้จะเป็นไอ้เมื่อก่อนจะเฮ็ดเป็นปั๊มน้ำมันมือหมุนนะแหมคะตรงนี้ก็เลยปิดไว้เนาะก็เลยนั่งมีมีมูลค่าของเพิ่นเนาะค่ะ งานทุกงานใส่ใจรายละเอียดค่ะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะอ่ะทุกถุงก็จะขึ้นอยู่แบบนี้แหละค่ะ เนี่ยบรรจุหนึ่งถุงก็จะประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> เฮ็ดงานไปง่วงไป <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนาะค่ะจ้าค่ะ ภาพนิ่งหรือข้อความก็ใส่ไปค่ะเนาะมีโพสต์มีคลิปก็ช่องนั้นล่ะค่ะ คุณคิดอะไรอยู่เนาะค่ะอ่าทุกแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยบรรจุหนึ่งถุงก็จะประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> เฮ็ดงานไปง่วงไป <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนาะ ค่ะ มือก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่า ตามหน้าฟีดเท่านั้นไหมคะ สังเกตว่าค่ะเพื่อนๆเนาะ สองมือสามมือมันนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแปลกๆนะคะ ค่ะ ภาพนิ่งหรือข้อความก็ใส่ไปค่ะเนาะ มีโพสต์มีคลิปกับช่องนั่นแหละค่ะ คุณคิดอะไรอยู่เนาะ ค่ะ อ่า ทุกค่ะ เพิ่นจะปรับเปลี่ยนไปไปทุกมือเนาะ สังเกตเบิ่งค่ะ